โหย เฮ้ยมีสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarth V2 อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarth V2 ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ FC Online อีกเช่นเคยนะครับ เราจะมาทำการเปิดการ์ดที่เขาบอกว่าคำว่าเกลือมันเยอะเหลือเกินนะยิ่งกว่าน้ำทะเลนะครับ เห็นไหมเขาในคอมเมนต์ในเพจ Facebook นะครับผมเนาะนี่เลยนะจะเป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งผมทำการจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือกล่อง special เดือนมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะก็คือกล่องละหกสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับผมซึ่งมันได้อะไรบ้างมันดีกว่าไอ้นะ super super แม่งได้น้อยอ่ะกว่าจะได้แบบหนึ่งถึงสาม สามถึงห้าอะไรเงี้ยก็คือน้อยแล้วเจ็ดสิบเก้าบาทนะเรามาใช้ตัวนี้นะครับผมที่เป็นกล่องนี้นี่เลยนะครับผมจะเป็นกล่องนี้นะครับผมก็จะมีอะไรมั่งนะครับมี ซี เอ เอ็น ที จี บี ที บี นะแคมป์คือบวกแปดบวกแปดล้วนนะบวกแปดล้วนมีอยู่สี่แถวนะสี่แถวอ่ะอันนี้ผมที่เราต้องการนะบวกแปดสี่แถวแต่ไอ้ที่เหลือห้าถึงแปด ห้าถึงแปด ห้าถึงแปดมีสองอันนะสองชิ้นพลังกะเริ่มต้นที่เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหกถึงแปดนะจะเป็นอและพลังไม่สน ไม่สนลูกไข่นะครับอืมแล้วก็มีมีพลังเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกนะครับโอเคเราจะมาเปิดกล่องย่อยกันก่อนนะครับกล่องที่ได้จากกุญแจนะ มันก็รู้ๆว่าได้อะไรกันอยู่นะ นั่นแหละ โอเคเราเปิดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่ทำการเปิดนะเราต้องเรียกคาถาก่อนอันดับแรกเราต้องเคลียร์ทั้งหมดให้หมดก่อนนะครับก็เคลียร์เคลียร์ลอตเตอรี่นะครับผมตอนแรกผมจะลอตเตอรี่เปิดทีเดียวแต่ไม่เอามันเป็นสูตรนะครับผมสูตรไหนไม่รู้แต่สูตร GangEarth V2 แหละโอเคนะครับผมโอ้โห ได้ใบนี้ได้ใบอมาห้าใบแม่งมีระแวงหลังที่หายเลยเปิดทั้งหมดสามสิบแปดชิ้นนะได้การ์ดทั้งหมดกี่ใบวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามชิ้นนะการ์ดได้สิบสามชิ้นเองที่เหลือก็เป็นเงินนะตั้งก่อนได้สี่พัน เอ็ม โอ้โหเกินเหรอวะเฮ้ยมีพันป้าฟุกด้วยวะเฮ้ยเฮ้ยกูได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอป้าสี่พันสองอ่ะเฮ้ยกล่องนี้ยังอยู่ไว้ special เราได้การ์ดมานะครับผมโอเคเรามาลุ้นอันนี้กันดีกว่าโอ้โหเราจะเปิดห้าใบรวดเลยวะเปิดทีละใบครับมาเราเปิดทีละใบดีนะครับผมเพื่อความตื่นเต้นเปิดไปแล้วครับผมไปที่ตรงดอเด็ก ปึ๊บ บวกแปดล้วนขอบวกแปดล้วน โอ้โหหกถึงแปดอด้วยแม่งไง ตระกูลราคาถูกนะครับ อืมเราจะมาเปิดการ์ดใบหนึ่งนะ เอาแบบพันล้านพันล้านบวกปุ๊บเราจะเปิดเราจะเปิดใบเดียวพันล้านบวก พันล้านไหมไม่พัน โอ้โหอันนี้น่าจะดวงกุด อ่าหมื่นนะหมื่นหมื่นสองรอบมา อันไหนอีกหมื่นหมื่น อ่ะอ่ะ ซี เอ็น จี หมื่นโอ้โหไม่ถึงหมื่นแปดพันนะเราเคลียร์สามรอบแล้ว อันนี้จะเปิดที่คำว่าเลขหนึ่งนะครับ ไป โอ้โห โหอุ่นๆจากเตาอันนี้ได้เก้าสิบ เก้าสิบห้านะหกถึงแปดอยากให้แปดล้วนนะเอาทีเดียวเลยครับขอบุญบารมี พ่อเจ้าพ่อแม่น้ำทะเลแม่น้ำเค็มทั้งหลายจงออกไปจากพับเจ้าแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยได้เหมือนกันเป๊ะเลยไอ้เหี้ยเกลือ เราได้มาเก้าสิบห้ามาสามใบนะเก้าสิบหกใบหนึ่ง แล้วก็ออที่กูไม่อยากได้ เราจะมาเปิดอันไหนดีนะเอาอก่อนอเจออมาเราจะเขียนอให้หมดเลยครับว่าเราจะเปิดมีการ์ด เอช จี ซี ซี เอฟ ซี ยี่สิบสามไปครับผมคำว่าอ ทีละใบครับ ไปแล้วหนึ่งดอกครับไม่ถึงหมื่นด้วย ไปแล้วสองดอก เฮ้ยเอาไฟมา ไม่มีไฟยังยัง เราต้องขอไฟไฟเหลืองก่อน ขอไฟเหลืองก่อน ไฟเหลืองมาปุ๊บแล้วเปิดอบวกแปดปุ๊บไฟส้มแป๊บ อ่าเห็นนะเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ สองอันนี้ต่อไปมันจะเข้าเข้าไปนิดหน่อยไม่ใช่ละไอ้เหี้ยผิดโซน โอ้โหเฮ้ยไม่ล็อกจริงนะเนี่ย บ้า ไม่ได้ล็อก เรามาเปิดปกสามแล้วกัน อันนี้สุดในการ์ดเดิม ไม่ได้ เอฟ ซี อ่ะ แค่นะเฮ้ย ทำไมมันออกแต่อันอันเนี่ยอันอันบนเนี่ยล่างไม่ค่อยออก ไอ้ร้อยสามดูได้อะไรครับไปครับผม โอ้โหไม่มีไฟ ร้อยเจ็ดครับเอาไงต่ออืม มาครับผมทำการเปิดใบนี้ก่อนใบแรกครับผมเราจะเปิดคำที่ ช้างช้างมันจะใหญ่โตหน่อยนะ ไปครับ โอ้โหไม่มีไฟ แบบบวกแปดนะ รู้แล้วรู้ชะตากรรมแล้ว ไม่ มันไม่มี มันไม่มีไฟแดงอะได้ไฟส้ม ไฟใหญ่ไม่มา มีแต่ไฟเล็ก มา โอ้โห ได้ซ้ำอีกแล้ว ทำไมมันขายไม่ได้ limited ไงวะ มาครับผม เราจะเปิดออละ ภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดเกลือจงหายไป โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงให้การ์ดมาแค่นั้นมึงก็จะให้บวกแปดก็ได้ ไม่ต้องให้เจ็ดหรอก ตามหลักอะ จริง มา เราจะเปิด เก้าสิบหก นะ ก็คือ หกถึงแปด โอกาสได้ หก กับเจ็ด มีสูง แปด จะมีน้อย ถ้าแปดได้ก็คือได้เนี่ย แอล เอช เอ็ม ซี เอ็ม ซี ไม่น่าได้หรอก แอล เอช วี อาร์ วี ที อาร์ เฮ้ย คงหมดหวังแล้วแม่ง ไปครับผม กราฟ เก้าสิบหก โอ้โห เฮ้ย มีไฟ แอล เอช โอ้ สเปน ใครวะ โอ้ เชฟฟาเบกาส ขาดทุนว่ะ ขาดทุนนะ ขาดทุน อย่าไปซื้อ อืม เอาซื้อเป็นเงินดีกว่า ไม่หวังแล้ว โอ้โห อี วี เอส ไม่มีไฟ ไฟส้มเลย โอ้โห ไปครับผม ใบสุดท้าย โอ้โห คุย นานิ่ง ก็ผมประกอบการก็เป็นแบบนี้แหละครับผม หมดแล้ว คุณใช้ดวงไปหมดกับปีที่แล้วครับผม ที่ได้ลูกกุลิต ก็ตามนี้นะครับผม แถวบน เนี่ย คุ้มไหมเนี่ย โอ้ยยังไม่ถึงสองหมื่นเลย น่าเกลียดว่ะ สามร้อย ลองขึ้นแล้วกัน ไม่ขายหรอก โอ้โห ร้อยสิบ เอ๊ะนี้เล่นดีอ่ะ อือหือเซ็งเซ็งเซ็งมาก แมนซิตี้ด้วยตรงนี้ ไม่เร็วเว้ยตอนนี้เร็ว เขาแมนซิตี้นะ ไม่ขายหรอก เก็บไว้กัน โอ้ย โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือ มีสาระยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarth V2 ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้า โอเค บ๊ายบายครับ let's go.